สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะครับ วันนี้นะครับผมมีเกมใหม่มานำเสนอนะครับ ซึ่งน่าสนใจมากๆครับ มีชื่อเกมว่า Gran Saga นั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากลองนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ เป็นเซิร์ฟของไต้หวันนั่นเองนะครับ ซึ่งของทางไทยเรานะครับ ก็คงต้องรอข่าวสารกันไปก่อนนะครับ ยังไม่แน่ใจว่าเปิดช่วงไหนนั่นเองนะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวระบบเบื้องต้นนะครับในเกม Gran Saga นะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าต่างการสร้างตัวละครกันก่อนเลยนะครับ ไป ถ้าเพื่อนๆสนใจเติมเกม ทางเรามีร้าน Stella Gold Plus ให้บริการ เป็นร้านเติมเกมราคาถูก จดทะเบียนบริษัท สะดวก ปลอดภัย ไม่มี refund แน่นอน ทางร้านรับเติมเกมมือถือหลายเกมมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม Night Crow Solo Leveling อาร์ โอ วี พับ จี และเกมมือถืออื่นๆ อีกมากมาย ถ้าเพื่อนๆสนใจติดต่อได้ที่เพจ ไลน์ ที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับ ตัวเกมนะครับก็จะสอนระบบ gameplay ก่อนนะครับ action ยังไงต่อสู้ยังไงประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลยนะอ่าอันนี้ระบบแอนิเมชันนะครับ แล้วก็ระบบการใช้การ์ด skill นะครับ นี่ โอ้โห
お前何者だ。
กราฟิกสวยมากนะครับ
見せてやる。水のモンスターか。
อื้อหือ เท่จะจัด ระบบต่อไปนะครับ เราสามารถเปลี่ยนตัวละครนะครับ มาช่วยต่อสู้ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งจะใส่ได้สูงสุดเนี้ยสามตัวละครเบื้องต้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อน ตัวนี้น่าจะเป็นตัวแทงนะ อ่า ใช่ใช่ใช่ตัวแทงแน่ อือ อืม ใช้ค้อนใช่ไหม อืม ขอทุบหน่อย อืม อืม โอ้ อ่า ตัวละครที่สามมาแล้วจ้า
ナマリエ、手伝ってくれ。
ええ、もう準備はできてるわ。
ตัวที่สาม gunner เหรอ
遠慮なんてしないわよ。
น่าจะเป็น gunner ครับ อ่า ใช่ gunner อืม
土のモンスターなんて
ระยะไกลนะครับเป็นตัวผู้หญิงนะ
私の敵じゃないわ。ひゃっふっ。
โอ้ ใช้ได้ใช้ได้ คล้ายๆจักรพรรดิเงาเนาะ เออ คล้ายๆนะ คล้ายๆ อันนี้เกรดเต็มใช่ไหม โอ้ ulti โอ้ย
剣に誓いを。
แปลงร่างครับ โอ้โห ผมทอง คล้ายๆกับดราก้อนบอลเลยนะครับ โห เท่มาก
かっこいいの見る？
นี่ ใช้ skill ของเพื่อนได้ครับ อือหือ เอฟเฟกต์โหดมากครับ บอกเลย โห ไอ้การ์ด skill นี่คือเท่มากอ่ะ อืม โห เท่จริง กว่าจะเล่นได้ขนาดนี้ต้องใช้เวลานานแค่ไหนนะ <laughs> อันนี้ฝึกสอนมันให้มันให้ของมาค่อนข้างเทพนะครับ เอาล่ะเพื่อนๆ เบื้องต้นนะครับ ก่อนที่เราจะเล่นเนี่ย เขาจะให้เราเลือกตัวละครได้สามตัวละครนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้มีข้อมูลนะครับว่าว่าสามตัวละครแรกนั้นควรจะเลือกตัวอะไรดีนะครับ แต่ว่าหลักๆเลย
ぐずぐずするのは
ผมเลือก
うむ、あなたの力になりたいです。
สาวๆนะครับอ่า ในดีนะ <laughs> ผมเลือกสาวๆทั้งสามคนครับ เออ เรียกได้ว่าเป็นฮาเลมย่อมๆแล้วกันนะครับ ส่วนใครจะเลือกตัวละครผู้ชายนะครับ ก็แล้วแต่เลยนะครับ เพราะว่าตัวละครมันมีมากกว่าสามตัวนี้อยู่แล้วนะครับ เราสามารถไปหาเพิ่มได้อยู่ดีนะ ฉะนั้นผมมองว่าสามตัวละครเบื้องต้นเลือกตามใจฉันเลยก็ได้นะครับ เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับอยู่ในตัวเกม Gran Saga เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวระบบที่น่าสนใจภายในเกมก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ อย่างแรกเลย ดูที่กราฟิกก่อนนี่ครับ อันนี้คือผมปรับสุดแล้วนะ ตัวละครเนี่ยดีไซน์แบบอนิเมะนะครับ เฉดสีกราฟิก นี่สวยงามมาก อันนี้คือภายในเมืองนะครับ ต้องบอกว่าหืม สวยนะ จริงๆอ่ะมีบรรยากาศตอนเช้ากับตอนกลางคืนด้วยนะ ถ้าตอนกลางคืนนี่ไฟสวยกว่านี้นะครับ อันนี้บรรยากาศภายในเมืองหลักเนาะ ก็จะมีผู้คนนะครับเข้ามาเดินด้วยนะ เหมือนคนอื่นน่ะ เห็นไหม อ่า เอ บี ซี ก็มีการสื่อสารกันได้นะครับ ภาษาญี่ปุ่นป่ะ น่าจะใช่นะครับ อ่ะ ดูทางด้านซ้ายครับเพื่อนๆ เราสามารถเปลี่ยนตัวละครได้นะครับ
覚悟して全力でいくよ。
นี่ แบบนี้นะครับ ก็คือใส่ได้สูงสุด
迅速かつ大胆に。
สาม ตัวละคร ส่วนตัวเกมนะครับจะเน้นดำเนิน quest หลักทางด้านขวานะครับ ซึ่งตัวเกมมี auto ให้ อันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ คือเล่นสบายแน่นอนนะครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเจอบอสอะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องเล่นมือบ้างนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับมาดูที่ขีดสามขีดด้านบนนะครับ อ่า เรามาชมระบบภายในเกมกันดีกว่านะครับ บางระบบเนี่ยอาจจะยังไม่ปลดล็อกนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ มาที่หัวข้อแรกกันก่อนเลยครับ กระเป๋าด้านบนเนาะ อันนี้จะเป็นหน้าต่างกระเป๋านะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันมีทั้งการ์ด skill นะครับ แล้วก็ตัวละครนะครับ ค่อนข้างเยอะมากๆ แล้วก็จะมีระดับด้วยเห็นปะเนี่ยอย่างนี้เป็นระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ แล้วก็จะมีระดับ เอส อาร์ ด้วย ด้านล่างนี่มีดาวด้วยเห็นไหม น่าจะต้องใช้ตัวซ้ำนะครับในการปลดล็อกนั่นเอง อ่า อันนี้เป็นพวกการ์ดบวกค่า status นะครับ อ่า มีระดับเช่นเดียวกันนะ อ่า อันนี้เป็นอุปกรณ์สวมใส่นะครับ มีระดับเช่นเดียวกัน อันนี้คือ ยู ซี เหรอ แล้วก็ระดับ C อันนี้เป็นพวกยานะครับ แล้วก็พวกกล่องต่างๆนะครับ เนี่ยพวกวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเนาะ อ่า ให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับที่เป็นรูปชุดเกราะด้านขวานะครับ
心配しないで。
อ่า อันนี้จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับการจัดทีมนะครับ แล้วก็อุปกรณ์สวมใส่รวมไปถึงการ์ดต่างๆอีกด้วยนะครับ บางอย่างที่มันล็อกอยู่เนี้ย ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ อันนี้ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ซึ่งด้านล่างเนี้ยสามารถเลือก preset ได้นะครับ
俺は英雄になる。
นี่
心
の準備はできています。
อ่ามี preset ทีมนะครับ
忘れ物はないか？
แต่ว่าตัวละครเราต้องมีด้วยนะ ด้านล่างนะครับ อ่ะหัวข้อต่อไปนะครับที่เป็นรูปดาบโล่อันนี้นะ หัวข้อนี้นะครับน่าจะเกี่ยวกับ dungeon ต่างๆนะครับ ซึ่งผมปลดล็อกแค่ dungeon เดียวนะครับคืนนี้
基礎は何よりも大事だ。
dungeon เนี้ยมันจะคล้ายๆกับหอคอยนะครับ ก็คือการไต่ชั้นไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีระดับความยากมากขึ้น ซึ่งอันนี้เนี่ยผมลงไปแล้วนะครับ สามารถลงได้หนึ่งครั้งต่อวันนะ ผมก็เลยลงเป็นตัวอย่างให้ดูไม่ได้นะครับ นี่อันนี้ลงไปแล้วนะ ต่อไปหัวข้อตรงกลางครับที่เป็นรูปโลกนะ อ่า อันนี้จะเป็น map ภายในเกมนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเมืองหนักนะครับ เราสามารถเดินทางไปยังเมืองอื่นได้นะครับ หัวข้อต่อไปนะครับที่เป็นดาบสองเล่มกับโล่นะครับ อันนี้ผมยังไม่ปลดล็อกนะ ขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ ถัดมาที่ด้านล่างครับที่เป็นรูปอัศวินเนาะ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับ ranking นะครับ เมื่อ rank เราสูงขึ้นนะครับ ก็จะสามารถรับไอเทมตรงนี้ได้นะครับ มีเพชรด้วยนะ อ่ะ หัวข้อต่อไปครับที่เป็นรูปสมุดนะ ตรงนี้นะครับน่าจะเป็นคอลเลกชันนะครับ อ่าใช่ เป็นพวกคอลเลกชันตัวละคร อ่า คอลเลกชันการ์ด คอลเลกชันชุดนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ หัวข้อต่อไปครับคือ Achievement ตัวละครนะครับ
今日はどんな任務が待ってるかな。
สำหรับ Achievement ตัวละครนะครับ เมื่อเราปลดล็อกความสำเร็จนะครับ สามารถมารับไอเทมเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับ
心の準備はできています。
อ่า ประมาณนี้เนาะ หัวข้อต่อไปครับคือ Mission หรือว่า Quest
今までの実績
อ่า อันนี้น่าจะเป็นพวก
ご確認されますか？
quest ประจำวันนะครับ อ่ารับของเลย
ありがとうございます。今後もよろしくお願いします。
รายสัปดาห์ รายเดือน น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ อ่า หัวข้อต่อไปคืออะไรผมไม่รู้นะ โอ้ อันนี้เป็นหัวข้อเนื้อเรื่องนะครับ chapter หนึ่ง อ่า อันนี้ผมผ่านไปแล้วเนาะ โอเค เมื่อเราผ่านในเรื่องเราก็สามารถมารับไอเทมเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับ โอ้ ตรงนี้ผมชอบนะ เขาทำเป็นหนังสือเห็นไหมเรียงเป็นรูปเลยนะ เออ แบบเล่มหนึ่งเล่มสองเล่มสามเงี้ย อันนี้ทำดีนะ คอนเซปต์จะคล้ายๆกับหนังสือมังงะประมาณนี้นะครับ อ่ะ ถัดมาที่หัวข้อตรงนี้นะครับ คืออะไรเอ่ย มีอยู่สองฝั่ง อ่ะ ดูฝั่งซ้ายก่อน ตรงนี้น่าจะเป็น artifact หรือเปล่านะครับ เออ เหมือนเป็น artifact ธาตุประมาณนี้เนาะ น่าจะใช่นะ ผมยังไม่สามารถอัปเกรดได้นะครับ หัวข้อต่อไปนะครับที่เป็นแท่นตีเหล็กนะ อ่า อันแรกก่อนเลย โอเค เราสามารถตีบวกอะไรได้บ้าง อ๋อ น่าจะเป็นพวกการ์ดนะครับ
こき使いすぎでしょ。
ใช่ไหม ลอง อ๋อ เป็น อี พี เหรอ อ๋อ สามารถอัพ อี พี ให้กับการ์ดได้นะครับ โอเค โดยใช้ลูกแก้วตรงนี้นะ อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว อ่ะ หัวข้อต่อไปที่เป็นรูปดาบนะ โอ้ อันนี้คืออะไรอะ สวยจังเลย
さあ行こうか。俺は英雄になるんだ。
อ๋อ เป็นทดลองตัวละครปะ อ๋อ ลอง skill อ๋อ โอเค คือ skill ตัวละครน่ะน่าจะมีแค่สองนะครับ แต่ว่ามันจะเพิ่มการ์ด skill เนี้ย สามารถใช้ skill เพิ่มเติมได้เยอะกว่านี้นะ โอ้นี่ขอลองตัวนี้สิ ได้ไหม โอ้โห คือแปลงร่างมาเลยนะ ตัวนี้เท่อะ ซามูไรอะ
これが俺の力だ。
なんて力だ。
อื้อหือ เนี่ยครับ มันจะเป็นการ์ดตัวละครอื่นนะครับ ตัวนี้คือตัวไฟป่ะ
見せてやる。
โอ้ คล้ายๆนาจานะ
熱く燃えろ。
อืม กึ่งกึ่งอัญเชิญ summon นะเพื่อนๆ
負けない。
แฟนซีมาก อือหือ อันติสิ
正しい結末を。
みんなを守る。
โอ้โห ดราก้อนไนท์ชัดๆ เท่มากๆ เอาดูแค่นี้ก่อนละกันนะครับ โคตรเท่ อ่า สามารถเลือกตัวละครหลักอื่นได้นะครับ เอาคนนี้ดูไหม หล่อเหลือเกิน
あるべき世界のために
หูดาบใหญ่ หล่อมาก
執行する。
<laughs> โอ้ ตัวนี้แม่ง แม่งเก่งแน่ๆ เพื่อนๆ โอ้โห skill แบบ
そこです。
โอ้โห
仕置きだ。
ดาบใหญ่ เท่จัด ถ้าเป็นการ์ดน่ะ ใช้การ์ดจะเป็นไง
愚かな
โอ้ ดูดีนะ ดูดีนะ
光に包まれろ。
อัญเชิญการ์ด อือหือ อันนี้คือแปลงร่างเลยเหรอ เท่เกิน
させるか。
เฮ้ย ดูดีจะจัด อื้อหือ แปลงร่างเลยนะ โห ดูดีดูดี เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน อ่ะ ถัดมาที่หัวข้อแฟชั่นนะครับ
あなたの個性を見せてちょうだい。
โอเค อันแรกก่อนแล้วกัน
諦めない気持ちが大事なんだよ。
โอ้ แฟชั่น มีชุดให้ลองไหมอะ อ๋อ ต้องกดตรงนี้เลยนะครับ มีแค่สองชุดเองเหรอ ต้องดูตัวละครอื่น
俺に任せて。
อ่า นี่พระเอก พระเอก โอ้ อันนี้มีชุดเยอะ แฟชั่น ฤดูร้อน โอ้ ดูดีนะ เมื่อกี้เหมือนมีบางชุดใช้เพชรซื้อได้นะครับ แต่บางชุดน่าจะกิจกรรมหรือเปล่า โอเค อุ๊ย โอ้โห ชุดนี้เท่ ตัวเอกของเราเนาะ เออ ชุดน่าจะเยอะหน่อย ดูดีนะครับ ดูดีนะ โอ้ นี่อะไรอ่ะ โอ้โห มีแบบเป็นชุดเกราะเลยนะครับ เออ ตัวพระเอกชุดเยอะนะ ลองดูตัวอื่นสิ
いいよ、行こう。
ตัวนี้น้อยอ่ะ
セリアードは
อ่ะ ตัวนี้ก็น่าจะเยอะอยู่นะครับ
僕が守る。
โอ้ย ชุดเมด ใจละลาย หมดแล้วเหรอ อ๋อ ต้องเลื่อนไปอีกครับ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันเยอะ แต่ว่าบางทีมันมีแค่ส่วนหัวนะครับ เออ ไม่ใช่ทั้งตัว อุ๊ย ชุดนี้เซ็กซี่ อืม เนี่ยๆ อย่างเนี้ยมีแค่ส่วนหัว อ่า มีพวกแว่นอะไรอย่างงี้ อ่า โอเค เข้าใจแล้ว
ぐずぐずするのは嫌いよ。
ตัวปืนน่ะ อุ๊ย ตัวปืนก็เซ็กซี่นะครับ อุ๊ย เดี๋ยวนะ ผมเห็นชุดอะไรแวบๆ โอ้โฮ เพื่อนๆ แค่ชุดเปลี่ยนทุกอย่างก็ดูน่าเล่น มีเปลี่ยนสีด้วยนะครับ ด้านล่าง อื้อฮือ มีอีกไหมขอดูอีกนิดนึง โอ้โห ชุดปืน อืม โอ้โห ดูดีครับ ดูดี แฟชั่นดูดีนะ ของตัวผู้หญิงเนี่ย อุ้ย มีชุดขี้เผาด้วย โอ้โห ชุดว่ายน้ำ โอ้ นี่ไง ชุดแบบจัดเต็มนะครับ โอ้ ชุดนี้อ่ะ นี่ก็โอเคนะ ชุดผู้หญิงเนี่ย ทำมันเล่นไปเพื่อน อ่ะ อันที่สองบ้าง อันนี้คือทรงผมเหรอ โอ้ ทรงผมตัวละครก็เปลี่ยนได้ด้วยเหรอ เปลี่ยนได้ทุกตัวปะ เฮ้ย จริงปะเนี่ย ได้ทุกตัวเลยเหรอ อย่างนี้ตัวละครหลักของเราก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เรื่องของทรงผมแล้วนะ เปลี่ยนตัวซิ อุ้ย เปลี่ยนได้จริงครับ เพิ่งเคยเห็น <laughs> อ่ะ หัวข้อต่อไปยังไม่ปลดล็อกนะครับ อ่ะ สุดท้ายคืออะไรเอ่ย อ่า ก็มาถึงนะครับ ในส่วนของหัวข้อกาชานั่นเองนะครับ มีตู้ rate up ด้วยนะจ๊ะ โอ้ นี่ไอตัวเนี้ยเท่นะ ไอตัวซามูไรอ่ะ อ่า ใช้ สามพัน เพชรหมดเลยเหรอ โอเค
用は済んだの？
โอ้ นี่ไงร่างแปลงตอนแรกอ่ะ เออ นี่เท่มากเลยอ่ะ โห มันเยอะมากอะเพื่อนๆ ผมไม่รู้จะเปิดตู้ไหนดีนะครับ
何かあった？
ไม่รู้มีการันตีหรือเปล่า แต่ยังไม่ถึง สามพัน เพชรนะ เพื่อนๆอาจจะยังไม่ได้เห็นในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้เป็นคลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวมาเปิดกาชาให้ดูว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเกม Gran Saga นะครับ รีวิวระบบเบื้องต้นเป็นไง น่าสนใจป่ะ นี่บรรยากาศภายในเมือง ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างคึกคืนนะ ไม่ว่าจะเป็น เอ็น พี ซี หรือว่าผู้เล่นที่อยู่ตามเมืองนะครับ รวมถึงสัตว์เลี้ยงนี่ สัตว์ที่มันเดินได้คืออะไรแมว
こんなにも頻繁にモンスターが降臨するなんて。
แมววิเชียรมาก <laughs> ผมบอกเลยว่าตอนกลางคืนนะสวยมากนะ โดยเฉพาะเมืองด้านบนน่ะ เออ มันมีฟงมีไฟนะครับ อ่ะ ให้ชมประมาณนี้แล้วกันสำหรับเกม Gran Saga นะครับ ถ้าเกิดใครอยากลองสไตล์หวาน ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จุ๊บจ้า